สวัสดีพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีท่านผู้ชม ช่องปอนด์บ้าน YouTube คลิปนี้ 2 ทุ่มตรง 7 กรกฎาคม 2567 มาบอกข่าวครับระวังตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพแบบใหม่ล่าสุด ขอบคุณข้อมูลจากเพจอนุวัฒน์จัดให้ ซึ่งเขาโพสต์วันนี้เป็นเรื่องราวที่ มีผู้เสียหายจากมิจฉาชีพครับ โดยเพจอนุวัฒน์จัดให้ได้โพสต์ว่า มีผู้เสียหายรับโทรศัพท์ ปรากฏว่าเป็นเสียงน้องชายโทรศัพท์มา จึงไม่ได้ตรวจสอบเพราะ คือเสียงน้องชาย แต่จริงๆแล้วคือเสียงมิจฉาชีพนะครับซึ่งไม่รู้ว่ามิจฉาชีพเนี่ยเอาเสียงน้องชายมาจากไหน บอกให้โอนเงินค่าวัสดุก่อสร้างเข้าบัญชีร้านค้า แต่จริงๆให้โอนไปนั้น ไม่ใช่บัญชีร้านค้าแต่จริงๆคือบัญชีม้านะครับ คำว่าบัญชีม้าก็คือ บัญชีที่มีคนเปิดบัญชี รับจ้าง แล้วเอาบัญชีนั้นพร้อมด้วยบัตร ATM อะไรก็แล้วแต่ให้กับมิจฉาชีพไปคือ มีคนไป รับจ้างแล้วก็เปิดบัญชีแล้วก็มิจฉาชีพเอาบัญชีนั้นไปใช้ นี่แหละครับมิจฉาชีพนี่ ใช้เสียงน้องชายโทรมา บอกว่าให้โอนเงินค่าวัสดุเข้าบัญชีร้านค้า ผู้เสียหายก็เลยโอนไปครับ 20,000 บาท พอโอนไปแล้วเกิดความสงสัยทีนี้เอ๊ะ เกิดความเอะใจขึ้นมาจึงโทรศัพท์ไปถามภรรยาน้องชาย ว่าจริงๆแล้ว น้องชายได้ซื้อวัสดุก่อสร้าง ที่ร้านค้าจริงหรือเปล่า นะครับปรากฏว่าภรรยาน้องชาย ตอบยืนยันมาว่าน้องชายของผู้เสียหายนี่ทำงานอยู่ไม่ได้ซื้อวัสดุก่อสร้าง นี่แหละครับเพจอนุวัฒน์จัดให้เขาจึงเตือนคนรอบข้าง ต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการโอนเงินหรือส่งเอกสารสำคัญให้ระมัดระวังด้วย คือมันก็เป็นรูปแบบใหม่ที่มิจฉาชีพนี่ พยายาม เลียนเสียงหรือใช้ AI เลียนเสียงคนรอบข้าง ของเหยื่อนะครับ ถ้า เรารู้เรื่องนี้ไว้จะได้ระมัดระวังจะได้ตรวจสอบ ถ้าสมมติว่า มีคนโทรมา อาจจะเป็นญาติของท่านเป็นน้องเป็นพี่เป็นหลานอะไรก็แล้วแต่ โทรมาแล้วยืมเงินอะไรทำนองนี้หรือเกิดความเดือดร้อน ให้โอนเงินให้หน่อยแต่ว่าให้โอนเข้าบัญชีเจ้าหนี้โอนเข้าบัญชี ร้านค้าอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ให้ตรวจสอบให้ดีว่าเป็นเสียง ของญาติเราหรือเปล่า เบอร์โทรเป็นเบอร์อะไรทำนองนี้ครับก่อนที่จะโอน ไม่งั้นจะถูกมิจฉาชีพหลอกแบบนี้แหละครับมันมาหลายรูปแบบนะครับ อาจจะไม่ใช่ทำนองนี้อาจจะ เป็นคนอื่นที่เป็นคนที่เรารู้จักเป็นญาติบอกว่ากำลังซ่อมรถอยู่ทำนองนี้ก็อาจจะเป็นได้เสร็จแล้วเงินซ่อมรถไม่พอร้านซ่อมรถให้โอนเงินให้ด้วยทำนองนี้ แล้วจะคืนภายหลังอาจจะยืมเงินทำนองนี้เกิดเราโอนไปมันก็ไปเข้าบัญชีม้าของมิจฉาชีพมิจฉาชีพก็เอาไปเลย นะครับเพราะนั้นระวังด้วยนะครับจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรูปแบบใหม่นะครับขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจอนุวัฒน์จัดให้นะครับเราเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องทุกคนทุกท่านจึงนำมาเล่าสู่กันฟังครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ